แต่ว่าก่อนจะไปเลยข้าวเนี่ยเมื่อแรแต่คืนเนี่ยเป็นรายการพิเศษนะครับที่หลายคนได้ติดตามกันและก็หลายคนอาจจะไม่ได้ติดตามนะครับเรามาเล่าให้ฟังกันสักนิดหนึ่งเกี่ยวภารกิจของนายกรัฐมนตรีใน
ค่ะ ค่ะ
เศรษฐาทวีสินนะครับซึ่งและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหลังจากทันเดียมาปฏิบัติหน้าที่นายกเนี่ยหกสิบวันน้องยอม
ใช้แล้ว นั่นแหละค่ะแรกตะวานนี้นะคะก็มีรายการพิเศษค่ะ Change of Possibility ค่ะจากนโยบายสู้การลงมือทำจริง หกสิบ วัน ภายใต้รัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินค่ะแรกตะวานนี้พี่เบาเกลี้ยงค่ะท่านก็ได้มีการแถลงว่าหลังจากที่ท่านได้มีการแถลงนโยบายไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านได้ลงมือทำจริงในเรื่องอะไรกันมั่งเนี่ยค่ะหลักๆเลยก็เรื่องแรกที่ท่านแลงถึงค่ะก็เป็นเรื่องของการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ค่ะลดรายจ่ายเนี่ยเราเห็นเป็นรูปธรรมกันชัดเจนพี่เบาเกลี้ยงนะเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการลดค่าไฟ
ครับ อืม ครับ ครับ ลดทันทีนะลดทันทีมีลดได้บ้างครับลดค่าไฟนะครับนะสามบาทเก้าสิบเก้าตังค์ต่อหน่วยอันนี้ก็ลดกันไปแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
ลดน้ำมันดีเซลนะครับสองบาทห้าสิบตังค์ต่อลิตรก็ลดกันไปแล้วกลึงราคาก๊าซนะครับนะก๊าซหุงต้มเนี่ยภายในครัวเรือนสิบห้าโลต่อถังกัน
อืม ค่ะ
เหลือสี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อถังนะครับ
ค่ะ
และก็รถขาวไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายสายสีม่วงและสายสีแดง
ลดรายจ่ายนี่ชัดเจน
ครับ
นะครับคือเรื่องของ ค่าไฟ
ครับ
นะครับจากสี่บาทกลางๆมาเป็นสี่บาทสิบแล้วก็เป็นสามบาทจุดเก้าเก้า
ครับ
นะครับซึ่งมีการลดสองขยัก นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการ บ่งบอกถึงวิธีการทำงานของรัฐบาลเราอะไรทำได้เราทำก่อน
ครับ
ถ้าทำได้อีกก็จะทำให้อีก
อ่า
ก็จะทำเพิ่มเติมต่อไปไม่ต้องคอยให้เสร็จหมด
ครับ
แล้วค่อยทำเพราะว่า เราตระหนักดีว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนมาโดยตลอด
แดง ช่วยทันทีครับช่วยทันทีช่วยได้บ้างช่วยเหลือเกษตรกรอ่าช่วยผักนี้ครับผักนี้เกษตรกรอ่าธกสที่ไม่เกินสามแสนบาทนะครับธนาคารน้ำใต้ดินน้ำไม่ท่วมไม่แรงนำร้องที่จังหวัดชัยนาทแปดร้อยสามสิบสี่แห่งแล้วก็ยังมีเรื่องกระตุ้นด้วยใช่ไหม
อืม ช่วยพักหนี้ ค่ะ ใช่นะคะเดี๋ยวเพิ่มรายได้กันก้อนพี่บอกเรียกอันนี้
อ่าผมรายได้ก่อน
นะคะเพิ่มรายได้เนี่ยทันแน่นในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรแหละค่ะ
ครับ
ท่านได้บอกแล้วว่าจะเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรเนี่ยเป็นซ้ำเท้าภายในสี่ปีนะคะพี่เบาเกลียงโดยมีการไปเพิ่มองค์ความรู้ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปให้ความรู้ว่าทำพรื้ให้ต้นทุนมันลดลงพี่เบาเกลียงจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นกำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม อืม ครับ
อ่าแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตกันอ่าในเรื่องของการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ครับ นั่นแหละครับเพิ่มรายได้นะครับแล้วก็
อืม
ในส่วนของกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับเรารู้กันแล้วเรื่องของวีซ่า
ค่ะ
วีซ่าฟรีวีซ่าของนักท่องเที่ยวนะครับ
มัน ค่ะ
จีนคาซัคสถานนะครับนะให้อยู่ในไทยได้ไม่เกินสามสิบวันแล้วก็อินเดียไต้หวันอยู่ในไทยได้ไม่เกินสามสิบวันรัสเซียขยายเวลาอยู่ในไทยได้ไม่เกินเก้าสิบวันแน่นอนครับเม็ดเงินก็เข้ามาในประเทศนั่นเองครับ
ค่ะ เออ นั่นแหละค่ะไม่ใช่เท้าแต่ว่าดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเท่านั้นนะท่านยังบอกด้วยว่าเวลานักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ยต้องอำนวยความสะดวกให้เข้ากันตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าประเทศไทยพี่บอกเกรียงก็ต้องมาแลและในเรื่องของการขยายโครงสร้างพื้นฐานนะคะต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะรวมไปถึงสนามบินนะจำได้มาที่ท่านมาภูเก็ตนี่มาซ่องรอบนะที่ว่าจะมาดูแลในเรื่องของอันดามันอินเตอร์เนชั่นแนลแอร์พอร์ตนั่นเองนะคะเออ
อืม ครับ อืม ครับ ครับที่จะมีการสร้างสนามบินที่โคกลอยพังงาอะไรต่างๆนะครับ
มันค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นการขยายด้านการท่องเที่ยวเพิ่มรายได้พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของมาตรการด้านความปลอดภัยเนี่ยก็มีนะครับน้องยิงออม
อืม
เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะนี่ที่จะต้องให้กระทรวงดิจิทัลเนี่ยทำมารวมตำรวจกวาดล้างตรงนี้เด็ดขาดสักทีหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องปัญหาหนี้สินครัวเรือนครับเรื่องการลดหนี้สินนะครับทางสถาบันการเงิน ของประเทศไทยนะครับถูกกำหนดโดยธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่แล้วนะครับนะก็ช่วยบริหารจัดการทำงานใกล้ชิดกับผู้ว่าการธนาคารแล้วก็ธนาคารพาณิชย์หลายแห่งนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความมั่นคงนะครับนายอำเภอผู้กับเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังเรียกลูกหนี้เนี่ยมาแล้วก็คุยกันปัญหาแล้วก็รวมถึงเรื่องปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติด้วย
อ่าปัญหายาเสพติดนี่ท่านบอกเลยนะว่าอันนี้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ
อืม
แก้ว่าพันดิคนที่ว่าขายยาเสพติดเนี่ยที่กลัวที่สุดนี่ไม่ใช่ติดคุกพี่เบาเกลียงกลัวอะไรกลัวทุกยึดทรัพย์ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นที่กระบวนการนี้และเป็นการตัดต้นตอการผลิตทันวาพนันนะคะก็จะสามารถที่จัดการเรื่องของยาเสพติดได้โดยเฉพาะของกลางที่เอามาได้เนี่ยจับแค่ไหนนะท่านก็บอกว่าจะต้องทำลายให้เร็วที่สุดเพื่อความโปร่งใสนั่นเองล่ะค่ะ
ครับ อืม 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 อ่า
อีกอันหนึ่งซึ่งใหญ่ที่สุดปัญหาที่ผมเก็บไว้พูดสุดท้ายคือเรื่องปัญหายาเสพติด
ครับ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาตินายกรัฐมนตรีเองต้องนั่งหัวโต๊ะในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยึดทรัพย์ซึ่ง process ในการยึดทรัพย์เนี่ยยังช้าอยู่
อืม
ใช่ไหมครับ คนที่ค้ายาเสพติดไม่ได้กลัวติดคุก กลัวเรื่องการถูกถูกถูกยึดทรัพย์
ครับ
เพราะถ้าถูกยึดทรัพย์ไปเนี่ยไม่มีไม่มีสรรพกำลังทางด้านการเงินที่จะไปผลิตต่ออีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของการเยียวยาและป้องกันก็คือฝ่ายสาธารณสุขฝ่ายกระทรวงมหาดไทยฝ่ายยุติธรรมเรื่องของ
ครับ
กฎหมาย
ครับ
ก็ต้องเร่งทำงานกันไป
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
แล้วยังมีเรื่องการช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลนะครับนายกก็พูดถึงการประสานการช่วยเหลือนะครับนะให้กลับมาประเทศไทยให้มากที่สุดเร็วเร็วที่สุดเยียวยาครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับมาตรการเยียวยาด้านแรงงานอื่นกู้ฝึกอาชีพอาหารไม่และการประสานมิตรประเทศในการช่วยเหลือตัวประกันในขณะนี้นะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องอื่นๆที่ท่านแล่งถึงแรกแต่ว่ากันค่ะส้มรัดเท้าเทียมอ่านะคะเรื่องนี้ท่านก็จะนำมาข้าวคอรมอปลายปีนี้แหละค่ะรวมไปถึงเรื่องสุราชุมชนอันนี้ก็จะแรงดำเนินการเช่นเดียวกันแล้วก็มีเรื่องเกณฑ์ทหารกันนะพี่เบาเกลียงนะคะเออ
โอ้ อืม อืม อ่าครับ สุดท้ายนะครับท่านนายกบอกตลอดหกสิบวันที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยเราอาสามาทำงานไม่มีสิทธิ์บอกว่าเหนื่อยไม่มีสิทธิ์บอกอะไร แต่อุปสรรคที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเวลาไม่พอเวลาไม่พอทุกอย่างเวลาไม่พอในการทำงานเวลาไม่พอในการนอน
อืม อืม ค่ะ
อ่าเพราะต้องมีงานพูดคุยต้องทำงานหลายๆอย่างนะครับปิดท้ายรายการนายกก็ได้คว้าถึงพี่น้องประชาชนว่าเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องปากท้องของรัฐของพี่น้องประชาชนและซึ่งรัฐบาลพยายามทำเต็มที่และก็ทำทุกเรื่องนะครับที่เกี่ยวข้องกับปากท้องพี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าอะไรทำได้ก็จะทำก่อนทั้งนี้นะครับผลงานหลังจากสีข้าวมาดำรงตำแหน่งหกสิบวันนี้แหละที่เร่งแก้ไขปัญหารอบด้านโดยเฉพาะปัญหาเศรษฐกิจปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนความอยู่ดีกินดีจะถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนรัฐบาลจะขยายโอกาสนะครับต่อยอดความเป็นไปได้กับทุกโอกาสที่เข้ามานะครับนะนี่นายกเศรษฐาทวีสินครับ
ค่ะ อืม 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 ใช่แล้วที่ท่านได้มีการเล่าให้ฟังแรกแต่คืนนี้นะคะท่านก็มาแลกให้ฟังบายๆเลยค่ะและก็ยัง
อืม เราก็มาย้อยฟังนะ
นั่นแหละท่านยังบอกเลยว่าอยากที่ให้มีรายการพันนี้บ่อยๆกัน <laughs> เดี๋ยวมาเป็นการพูดคุยทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะอันนี้คือในส่วนของรายการพิเศษแรกแต่คืนนี้นะคะเรานำมาเล่าให้ฟังวันนี้แหละค่ะพี่เบาเกลียงนะคะเอาแต่ว่าในเรื่องของข้าววันนี้ก็ยังมีมาฝากกันเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปแลกกันในช่วงของทันข่าวชาวใต้ค่ะ
ครับ ครับ ท่านข้าวชาวใต้ข้าวแรงนะครับก็ยังโย่เรื่องของนโยบายรัฐบาลนะครับสุราษฎร์นี่ใช้มาตรการนโยบายควิกวินนะครับ
อืม
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และขยายโอกาสนะครับของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีมีสุขขึ้นครับ โดยนโยบายควิกวินเนี่ยคือได้กับน้องยอมรู้ไหมคือนโยบายเร่งด่วนระยะสั้นที่สามารถตอบโจทย์ประชาชนได้อย่างรวดเร็วและเห็นผลเพื่อให้แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนำไปรังเร่งรัดนะครับดำเนินการทางเก้าด้านมีมีไรมั่งเก้าด้านนี่มีด้านพลังงานด้านคมนาคมด้านการเกษตรด้านสาธารณสุขด้านการท่องเที่ยวด้านกฎหมายและก็ด้านนโยบายการศึกษาและการสร้างสังคมให้การเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ได้เริ่มลงมือทำแล้วนั่นนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่มีหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะเข้ามาสร้างต่อนโยบายและก็เริ่มใช้มาตรการควิกวินเพื่อให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านต่างๆให้มีการอยู่ดีกินดีขึ้นนะครับค่าครองชีพลดลงเช่นว่าด้านพลังงานนี้ชัดเลยเพราะได้ปรับลดค่าไฟนะครับสามเดือนคือกันยาถึงธันวาแล้วก็หน่วยละสี่บาทที่ที่มาตังนะครับลดเป็นหน่วยละสี่บาทสิบตังปรับลดค่าน้ำมันดีเซลนะครับลิตรละสองบาทห้าสิบน้ำมันเบนซินเนี่ยแก๊สสองเก้าหนึ่งเก้าห้าลิตรละหนึ่งบาทเริ่มมาแล้วตั้งแต่เจ็ดพฤศจิกายนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมหกเจ็ด
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
และก็การกลึงราคาค่ายปลีกก๊าซหุงต้ม แอล พี จี นะครับขนาดสิบห้าโลไว้ที่สี่ร้อยยี่สิบสามบาทต่อถังนะครับอันนี้มีผลถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะ
ค่ะ
เก็บไปเติมนะนะครับ <laughs> แล้วก็ด้านการเกษตรนะครับมีมาตรการผักชำระหนี้กับลูกหนี้รายย่อยธกสเป็นเวลาสามปีพี่น้องพอใจกันไหมไปฟังเสียงกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายมากเลยนะ เพราะว่า อย่างเช่นเอาไปทุ่นค่า service รถแบบเนี้ย อย่างเช่นถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรก็จะสะดวกขึ้น
อ่าแล้วก็ยังมีในเรื่องของด้านสาธารณสุขกันค่ะก็มีมาตรการบัตรทองรักษาทุกโรคค่ะแล้วก็รักษาโรคมะเร็งแบบครบวงจรการฉีดวัคซีน เอช พี วี แล้วก็การสร้างสถานชีวาภิบาลดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายรวมไปถึงการดูแลเรื่องสุขภาพจิตและก็ยาเสพติดค่ะและก็ด้านที่สี่ก็เรื่องของการท่องเที่ยวค่ะเมื่อที่เราบอกว่ามีการยกเว้นวีซ่านักท่องเที่ยวจีนค่ะซักสถานรัสเซียอินเดียไต้หวันอันนี้เริ่มตั้งแต่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาไปจนถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกสิบเจ็ดค่ะตลอดไปจนถึงด้านคมนาคมค่ะที่มีการปรับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีแดงและก็สีม่วงราคายี่สิบบาทตลอดสายในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครกันค่ะและก็นอกจากนี้ค่ะยังมีนโยบายด้านกฎหมายค่ะเรื่องของการแก้ปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องของรัฐธรรมนูญพรบสมรสเท่าเทียมและก็พรบอากาศสะอาดค่ะโดยนโยบายปฏิรูปการศึกษาและก็สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตนโยบายสนับสนุนการสร้างพลังสร้างสรรค์หรือว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยยกระดับเศรษฐกิจที่จะมีการแรงผลักดันนโยบายเหล่านี้อย่างรวดเร็วตลอดจนนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต
อืม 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 ครับ
หนึ่งหมื่น บาทค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากซึ่งในวันนี้ใช่ไหมพี่เบาเกลียงสิบพฤศจิกายนนี้แหละค่ะจะมีการแถลงความชัดเจนและก็ข้อสงสัยทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งโดยท่านนายกนี่แหละค่ะ
ครับ อืม โดยเรื่องของนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทนะครับซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะ
ใช่ค่ะ